หลวงพ่อเจ้าขา ทัศนกิจคืออะไรเจ้าคะ หนูได้ยินว่ามันเกี่ยวกับการเห็น แต่ในจิต 89 ดวง มีดวงไหนที่ทำหน้าที่นี้บ้างไหมเจ้าคะ
อ๋อ โยมวาสนา ทัศนกิจหมายถึงหน้าที่ของจิตในการเห็นนั่นเอง คือจิตดวงที่ทำหน้าที่รับรู้อารมณ์ที่มากระทบทางตาโดยตรง
งั้นจิตที่ทำหน้าที่นี้ก็คือจักขุวิญญาณจิตใช่ไหมเจ้าคะ แล้วในจิต 89 ดวงนี้ มีจักขุวิญญาณจิตกี่ดวงที่ทำหน้าที่ทัศนกิจบ้างเจ้าคะ
ในจิต 89 ดวง มีจักขุวิญญาณจิต2ดวงที่ทำหน้าที่ทัศนกิจ ได้แก่ 1. อกุศลวิบากจิต จักขุวิญญาณจิต ที่เกิดพร้อมด้วยอุเบกขาเวทนา 2. อเหตุกะกุศลวิบากจิต จักขุวิญญาณจิต ที่เกิดพร้อมด้วยอุเบกขาเวทนา
โอ้โห แค่สองดวงเองเหรอเจ้าคะ งั้นก็ไม่ได้มีหลายดวงเหมือนที่หนูเคยคิดไว้
ใช่เลยโยมวาสนา จักขุวิญญาณจิตที่ทำหน้าที่ทัศนกิจ คือจิตที่รับรู้เห็นทางตานี้ มีเพียงสองดวงนี้
เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ ทัศนกิจคือหน้าที่เห็นแบบที่จิตอยู่ในภาวะอุเบกขา ไม่ลำเอียง ไม่ชอบ ไม่ชัง
ถูกต้องครับโยมวาสนา ทัศนกิจคือหน้าที่รับรู้เห็นทางตาในภาวะอุเบกขาเวทนา เป็นจุดเริ่มต้นของการรู้เห็น ไม่มีการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้น
หลวงพ่อเจ้าขา ถ้าอย่างนั้นหลวงพ่อช่วยเปรียบเทียบให้หนูเข้าใจทัศนกิจแบบมีอุปมาอุปไมยหน่อยได้ไหมเจ้าคะ หนูจะได้ไม่งง
ได้สิโยมวาสนา อุปมาอุปไมยเป็นเรื่องดีมาก ทำให้เข้าใจสิ่งลึกซึ้งได้ง่าย เดี๋ยวหลวงพ่อจะเปรียบให้ฟัง5อย่างนะ ตั้งใจฟังดีๆ อุปมาเหมือนกระจกใส ทัศนกิจก็เหมือนกระจกใสๆ วางอยู่เฉยๆ พอมีภาพอะไรผ่านมาก็สะท้อนกลับได้ทันที โดยไม่เติมสี ไม่บิดเบือน ไม่วิจารณ์
อ๋อ แสดงว่า จิตที่ทำหน้าที่ทัศนกิจ มันก็ไม่ได้ตัดสินอะไรเลย แค่สะท้อนเฉยๆ ใช่ไหมเจ้าคะ
ใช่เลยโยมวาสนา เห็นแค่ตามที่ปรากฏเฉยๆ ไม่ยินดี ไม่ยินร้าย อุปมาเหมือนกล้องวงจรปิด ทัศนกิจ เปรียบเหมือนกล้องวงจรปิด ทำหน้าที่บันทึกภาพที่ผ่านเข้ามา โดยไม่เลือกว่าจะชอบหรือไม่ชอบภาพไหน มันเห็นทุกอย่างที่เข้ามาทางตา โดยไม่ปรุงแต่ง
แต่กล้องก็ไม่ได้วิเคราะห์ว่าใครผิดใครถูกเลยสินะคะ
ถูกต้องจ้ะ มันเพียงแค่เห็นเท่านั้น อุปมาเหมือนประตูที่เปิดไว้ ทัศนกิจเหมือนประตูที่เปิดอยู่ พอลมพัดมาก็เข้ามาได้เลย โดยไม่ต้องเรียก ไม่ต้องเลือก ลมก็คืออารมณ์ทางตาที่มากระทบ จิตดวงนี้ก็เพียงแค่รับรู้ว่ามีสิ่งผ่านเข้ามา
อ๋อ มันไม่ได้เลือกว่าจะให้ใครเข้าหรือไม่เข้าใช่ไหมคะ
ใช่โยม มันไม่ได้เลือก เพราะมันเป็นแค่หน้าที่รับไว้เฉยๆ นี่แหละคือความเป็นกลางของจิต ที่เรียกว่าทัศนกิจ อุปมาเหมือนเด็กที่ยังไม่รู้ภาษา จิตที่ทำหน้าที่ทัศนกิจ ก็เหมือนเด็กเล็กๆ ที่ยังไม่รู้ภาษา เขาเห็นภาพต่างๆ แต่ยังไม่เข้าใจความหมาย ยังไม่ตัดสินว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดี
เหมือนเด็กมองเห็นแมว แต่ยังไม่รู้ว่ามันชื่อแมว หรือมันน่ารักหรือน่ากลัวใช่ไหมเจ้าคะ
ถูกต้องเลยโยม เห็นแค่ภาพโดยยังไม่มีความคิดตามมา นั่นแหละทัศนกิจ อุปมาเหมือนน้ำใสในขัน ทัศนกิจก็เหมือนน้ำใสในขัน ถ้าเอานิ้วจุ่มลงไป มันก็สะเทือนนิดหน่อย แต่ก็นิ่งกลับได้ ไม่ขุ่นไม่เดือด นั่นคือความที่จิตไม่ถูกชักไปด้วยโลภะ โทสะ โมหะ
งั้นแสดงว่าถ้ามีอารมณ์ทางตาเข้ามา แล้วจิตไหวขึ้นมาแรงๆ อันนั้นไม่ใช่ทัศนกิจแล้วสิคะ
ใช่เลยโยม นั่นอาจเป็นจิตอื่นที่เข้ามาต่อจากทัศนกิจ เช่น เจตนา ปฏิสนธิ หรือโลภจิต แต่ตัวทัศนกิจเอง เห็นเฉยๆ ไม่มีการกระเพื่อมแบบแรงๆ
หลวงพ่อเจ้าขา หนูเริ่มมองเห็นภาพแล้วเจ้าค่ะ จิตที่ทำหน้าที่ทัศนกิจ คือจิตที่เห็นอย่างกลางๆ ไม่ไปปรุง ไม่วิจารณ์ ไม่ตัดสิน เหมือนกล้อง เหมือนกระจก เหมือนเด็กเล็กๆ ใช่ไหมเจ้าคะ
อนุโมทนาด้วยโยม เข้าใจถูกแล้วจ้า ถ้าเรารู้เท่าทันจิตแต่ละดวงได้แบบนี้ จิตเราก็จะเริ่มพ้นทุกข์ได้นั่นเอง